ที่สิบสี่เป็นต้นไปก็จะมีพิธีการสักยันต์นะครับนำโดยท่านอาจารย์เอนะครับศิษย์หลวงปู่แป๊ะนะครับแล้วก็อาจารย์ติ๊กกกตาลนะครับแล้วก็อาจารย์อีกหลายท่านนะครับร่วมกันมาทำพิธีการสักเสกเลขยันต์เป็นยันต์ด้านมหาเสน่ห์ สาริกา ยันมหารวยต่างๆนะครับเพื่อรับความเป็นสิริมงคลนะครับ
เราทำสองวันใช่ไหมครับ
สองวันครับเพราะว่า
วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่นั่นคือเบิกฤกษ์นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งวันก็คือวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์จะเป็นการสักยันต์ตั้งแต่เช้าจนไปถึงนะครับการเข้าพิธีสวดพันยักษ์ใหญ่ครับเสริมบารมี
อย่างที่ท่านอาจารย์เปิดได้บอกเอาไว้นะครับสองวันนะครับสักยันต์ปีนี้นะเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่วัดสว่างอารมณ์มากันได้สำหรับท่านที่ชื่นชอบลายสักนะครับ มีอักขระคาถายันรูปแบบต่างๆที่อาจารย์บอกนะครับวันที่สิบสี่หนึ่งวันแล้วก็ต่อเนื่อง